ปวดบัวบัวเด้อพี่น้อง แต่แสบคักขุนอ้วรั่วเลย ยายสมก็จะเอาบวบเทลงไป ใส่เยอะๆยายสมมา แกงหน่อไม้มีผักหลายๆก็แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง นัวนั่นนัวนี่ปนเปกันเข้ามาโอ้ยสุดยอด แซ่บอย่างแรง ผู้ใดได้หยังกินข้าวแลงเนาะพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ยายสมก็หลายหลายมาตักเอาผู้ละถ้วยละถ้วยเด้อจ้า ยายสมจะไม่ให้บวบเปื่อยนะคะทุกคน ให้พ่อ แบบ เหี่ยวๆลงก็พอจ้ะ ยายสมซีมเลย เนี่ยเรามาพันเนี่ยโอ้หน่อไม้ เป็นโรคกระเพาะถ้าได้ให้กินแกงหน่อไม้ ของมาก
คนคือล้างล้างมันบ่ได้
มันมีสันไลอยู่บ่
นี่
ไล่บ่เบิดหรอบ่
ในขวดนี่ดิ
ฮะ
นี่ในขวด มีอยู่
บ่
เจ้าก็กำกันเลยอยู่บ่ได้ยานอยู่
ยุ่งหลายๆเขาลงไปว่าหั่น อันนี้ผักอีตูแล้วก็ผักขะแยงด้วยจ้าพี่น้อง
เอาอีกบ่
ใส่ลงไป
เอามันบ่
โอ้ย พ่อใหญ่อันนี้ก็หูหนวกคักเนาะ
เออ
เฮ้อ
นี่ยังเห็นถือผักอีตูอยู่
ข่อยเฮ็ดคลิปข่อยเว้ากับพี่กับน้องพี่เขาบ่ได้เว้ากับเจ้าพ่อใหญ่หูหนวก โอ้ย เขาคือบ่มาถามแหลกของเก่าคือกันกับอันนี้แน่นอน <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยยายสมบ่อยากพาก ผู้ดีตางามก็ได้ผัวหูหนวก คันเฮาเว้านำบ่เว้าเด้อค่ะเจ้ย หอมแห้งหอมแห้ง ยายสมจะซิมดูก่อน สุดยอดพี่น้องแต่เผ็ดหน่อยนึง ว่าสิบ่เฮ็ดเผ็ดแล้ววะ เผ็ดจนได้ เผ็ดมากๆ ไปจ้าพี่น้องไปกินนำกัน แซ่บไปเลยจ้าแซ่บไปเลย แกงหน่อไม้มื้อนี้แซ่บคัก เห็นบ่จ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้อร่อยอร่อยไปเลย